เราพามากินหน่อยนะ
ใส่เลขหก
ชื่ออะไรนะ
ลัคกี้
อ่านี่อะไรเนี่ยวิวนี้สวยพี่พอนะ
ชาบูอะไรนะ
ได้ได้พร้อมแล้วบอก จะแพนลงมาจะแพนลงมา ห้า
อ่าสวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับเราจะไปไหนครับผม
เราก็จะพามากิน
โอ้มากินกัน
ลักกี้ชาบูนะครับมันเป็นคู่แข่งใหม่ของ
สวยมากสวยมาก ย้อนสอนอ่า
ซุกี้ตีน้อยนะครับเดี๋ยวจะมาลองดูว่าจะไปกินไงเดี๋ยวลองผักไปดูว่าฝั่งนู้นครับปึ๊บ อ่าตามมาฮะตามมาตามมาครับ
เดินแล้วเดินแล้วฮะ เอาไป
ตามมาครับ
อันนี้คือที่จอดรถนะครับ
ลักกี้ชาบู
ก็โอ้ที่รถใช้ได้เลยฮะเอาเลนกว้างใช้ได้เลย
คือลักกี้ชาบูก็คือมันจะเลยฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมา
อ่า กี่กิโลฮะอยู่แถวมออะไรปะฮะเห็นมอแวบ
ประมาณสิบ สิบห้าโลครับสิบห้าโล
ๆมองเทพปะฮะเห็นแวบๆอ่า
อยู่มองเทพฮะอยู่มองเทพเลยมองเทพครับมองเทพอยู่มุมนี้ขวามือ
อ๋อ มองเทพอยู่ขวามือนะทางนู้นนะฮะอันนี้ก็เป็น
เลยมองเทพมาหน่อยนึงครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้อ่า
ประมาณนั้น
หัวเท่าไหร่ครับคร่าวๆ
อ่าราคาเท่ากับสี่ร้อยเลยครับเท่ากันเลย
สองหนึ่งเก้า refill ก็แยกต่างหาก
สองหนึ่งเก้ารีเฟลก็แยกเท่ากันเป๊ะ
อ่ะแสดงว่าก็มีตัวเลือกนะฮะถ้าไม่ตีน้อยก็ต้องเป็นลัคกี้ชาบู
อ่าแต่เพียงแต่ว่า ให้มาดูว่า
ครับ
รสชาติมันจะเป็นยังไงแล้วก็น้ำจิ้มจะเป็นไง
ครับ น้ำเลยนะฮะ
น้ำจิ้มไอ้น้ำจิ้มน้ำจิ้มจิ้ม
อ่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มแหมมีเล่นมุกนะเราเนี่ยแหมเดี๋ยวจะโดนแบนนะเนี่ย <laughs> อ่ะตีน้อยไหนฮะอ้าวตีน้อยอยู่นู่นนะฮะโอ้เสียดายกล้องแพนไม่ถึงนะครับ
แค่ตีน้อยอยู่ข้างเห็นไหม อันนี้อยู่งี้อยู่งี้
อ่านี่ครูอยู่ อ่าถ้าติดกันก็ตีน้อยเลยนะครับ
ที่ชาบู ครับผม
อันนี้ก็เป็น
อ่าสำหรับจุดพักรถที่นี่ก็คือมีของกินเยอะ
ครับ
เหมือนที่เราไปครับโปรโตโกที่เราไปโปรโตโก
อ่าดูฮะเลนกว้างได้อยู่ครับผมโปรโตโกแล้วกีอันออกโตโตกีนะฮะ อ่าแต่ว่าชินกากีนะฮะก็เลยโปรตุเกสนี่ครับดูร้านฮะ
ติดนะ
ร้านก็เป็นร้านอ่าอะไรทั้งอย่างนะฮะ บันนี่นะครับก็มี นี่ก็เป็นร้าน ไข่หวานบ้านซูชินะครับ อันนี้จะเป็นร้านแว่นท็อปเจริญนะฮะใครใส่แล้วสั้นไม่ดีก็ตัดได้นะครับเออผมก็น่าจะมาตัดด้วยนะครับ อ่าฮะเดี๋ยวตบเข้าไปในร้านหน่อยครับตบกล้องนะฮะเป็นร้าน
อ่ามาร้านอยู่นี่ครับร้านอยู่นี่
ร้านอยู่ไหนครับร้านอยู่ไหนเฮ้ยอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอเห็นแป๊บ
อยู่บนอยู่ล่างนี่
ข้างล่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 างอ๋อนี่ฮะ อันนั้นก็เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับมีลิฟต์ด้วย อันนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งนะครับ อ่าซ้ายมือนี่ครับ
คือเรียกคุ้มครับตามเนี่ยร้านนี้ครับ
ลัคกี้ชาบูบุฟเฟ่นะฮะเริ่มที่สองหนึ่งเก้านะครับนี่ก็คนนั่งรอคิวนะฮะ เราก็น่าจะมารอคิวนะครับจะน็อปใช่ไหมฮะ อ่ามาแล้วฮะกดคิวเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ร้านจีนออกแนวจีนเลยนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดา น้ำ
อ่ะเขาถือกันถ่ายกัน
อ่านะครับนี่คือบรรยากาศหน้าร้านเต็มๆนะครับหน้าร้านนะฮะลัคกี้ชาบู
ถือว่า
ครับสำหรับคิวที่เราที่ได้นะครับก็เป็น บี ศูนย์ สอง สาม นะครับ นี่ฮะจะมีหน้าจอบอกคิวนะครับด้านบนก็ถือว่า รอไม่นานนะครับอีกสองคิวได้เข้ากินแล้วครับอันนี้เราก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับตรงข้ามนะฮะ น่าจะเป็นทางเข้าหลักนะครับลัคกี้ชาบูหรือว่าด้านหลังก็ไม่แน่ใจนะครับ นะฮะก็เป็นอันนั้นไม่ใช่เป็นที่จอดรถเรานะครับที่มานี้เป็นร้าน ตุ๊กตานะครับ มาเสี่ยงโชคได้นะครับ คนซื้อตุ๊กตานะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านตรงนู้นตรงข้ามที่จอดรถนะครับก็จะเป็นปั๊มปตทนะครับ อ่าก็เห็นบรรยากาศนะครับอ่าแล้วก็มา เนสกาแฟนะฮะโอ้โหเพิ่งเคยเห็นนะครับ เนสคาเฟ่สตรีทคาเฟ่นะครับนี่กาแฟ เออเพิ่งเห็นมีคาเฟ่นะฮะนี่กาแฟ ก็ใช้ได้นะครับนี่ก็เป็นชาบูที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับก็น่าจะเป็นด้านหลังของร้านนะฮะเอานะครับทางร้านลัคกี้นะครับก็จะมีของตู้เครื่องเล่นนะครับประมาณนี้ ใครเป็นสายเครื่องเล่นก็เหมาะ อันนี้เป็นวัดสันนะครับ ห้างวัดสันนะฮะยาวอย่างนู่นเลยครับของวัดสันนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ อ่ามาอยู่ด้านบนนะครับด้านบนของตัว ห้างนะครับก็จะเห็นวิวต่างๆมากมาย โอ้โหอันนี้ก็เป็นโซนนะฮะโซนโชว์ของ นะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวดูครับข้างในมีอะไรบ้างโอ้ครับด้านหลังร้านนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว สนามกีฬานะครับโอ้ เฮ้ยมีบอลให้เล่นนะฮะตอนนี้เป็นโซนเวทนะครับ เฮ้ยโอเคนะร้านนี้โอเคเลยนะครับ นี่ฮะโซนกีฬานะครับ เกมต่างๆก็เล่นมากมาย เสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้า รองเท้ากีฬานะครับ เผื่อฉุกเฉินไม่มีวิ่งมีอะไรก็มาซื้อได้นะครับ โอเคเลยนะโอ้โห เนี่ยเสื้อผ้าเลยนะครับเครื่องออกกำลังกายนะครับเพียบไปหมดเลย อ่านะครับ นี่ครับ นี่ของแต่งบ้านนะฮะของตกแต่งบ้าน หรือเปล่านะดำน้ำโอ้โหฮะสนใจ โอ้โห นะครับ อันนี้ก็เห็นแล้วก็นึกถึงอ่า โลตัสนะฮะโลตัสแถวบ้านนะครับ หรือไม่ก็ ดี ไอ วาย นะฮะน่าจะเป็นทรงมานี่มีของแคมปิ้งด้วยนะครับ มีของแคมปิ้งต่างๆนะฮะร้าน ก็ถือว่าข้างบนก็มาเดินเที่ยวเล่นได้นะครับ ของค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ดูนะเครื่องออกกำลังกายทางนู้นนะครับ อ่าดูนะฮะ เสื้อผ้าเอ้ยนี่มันโลตัสดีๆนี่เองนะครับ โอ้โหใช้ได้เลยจักรยานนะครับ อือหือเดี๋ยวเราดูโซนนู้นนะฮะเดี๋ยวดูโซนนี้ก่อน อ่าหมวกนะครับ หมวกโอ้โหจักรยาน โลตัส ดีๆนี่เองครับบ้านเรา โอ้โหกว้างอยู่ครับกว้างอยู่ใช้ได้เลยครับเราก็มารอรับบัตรคิวแล้วนะครับตอนนี้ ไปครับโอ้โห อ่าหยิบน้ำคนละแก้วนะครับ
น้ำไหมครับ
ได้ครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับมีเก๊กฮวยนะครับขอดิขอดิฮะ
แล้วก็เป็นอย่างนี้ มา
เออโอ้ย
ดันขึ้นไปยกขึ้นไปยก
ครับเราก็เดินมาที่โต๊ะนะครับอ่าจะได้โต๊ะที่เท่าไหร่มารุ้นนะครับเบื้องต้นก็เป็นลูกชิ้นนะฮะ ลูกชิ้นสมุนไพรกับลูกชิ้นปกตินะครับแล้วก็ดูนี้ครับ น้ำนะครับน้ำโอ้เป็นไฟทอดนะครับกินได้อร่อยนะครับ แล้ว อืมโอ้ครับก็จะประมาณนี้นะครับ
อ้าว รถไม่มีอ่ะ เอารถมาไม่ถึงเลย
อืม โอ้มาแล้วครับ คู่นะครับลงเต็มแล้วงานนี้ อ่าหมูไม่ไผ่นะฮะมาตรฐานเมนูมาตรฐานนะครับ มาฮะลงเลยครับลงเลยครับ ลงเลยครับลงเลยครับอือหือ
มือตูนอยู่ไหนตามมา
อร่อยไหมอร่อยอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ ผมไม่ได้ชิมนะฮะไป อ้อมมาฮะ อือหือ โอ้โหครับรอสุกนะฮะเดี๋ยวเราสุกแล้วเรามาชิมกันนะครับผมว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือของที่ยังเหลืออยู่นะครับ อยู่นะฮะยังเหลืออยู่นะฮะปึ๊บ หยิบมาฮะ ปั๊บลงหม้อปั๊บอืม อืมมาแล้วผักมาแล้วผักมาแล้วอืม โอ้ลงมาผักลงมาผักลงมา เอาละเดี๋ยวมาชิมฮะเดี๋ยวชิมฮะเอาชิมนะฮะ ไหนครับอร่อยไหมครับ อร่อยไหม
อร่อยครับผม
โอเคฮะดูเนื้อนะครับมียกนะครับโอ้เริ่มเต็มนะฮะเต็มคำแล้วฮะดูฮะ อร่อยไหมครับ กินให้ดูนะกินดูนะครับกินดูนะครับ
ดีครับ
โอ้โห รสชาติ
แหมลายเก่งเกินโอ้
โอ้นี่ครับสาหร่ายสาหร่ายนะครับสาหร่ายวากาเมะโอ้
ลงเลย
โอ้เติมมาครับเนื้อ
เดี๋ยวเอาไอ้นั่นกวาดขึ้นมามันเละ มันไม่เป็นแผ่นใช่ไหม
อืมมาครับเนื้อเพิ่มนะฮะสั่งเนื้อเพิ่ม
ก็เลยเดี๋ยวเอาไอ้นั่นตักขึ้นมา มามาเลยเดี๋ยว
อืมซัดมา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  ไปไหนครับ
ที่ยืนอยู่อ่ะ ห้ามเดินขึ้นไปคนเดียว
เอ้ากลัวไหมล่ะพี่
ไม่มีใครขึ้นไปเลย
โอ้มาครับ นี่ฮะหมูไม้ไผ่นะครับหมูไม้ไผ่
ที่ถ่ายไปให้น้องนายดูอ่ะ
อ้าใจเย็นพี่ รีวิวครับเป็นไงบ้างครับ
ดีฮะ
อร่อยนะ คุ้มเลย
อร่อยครับมากเลยครับ
อร่อยมากอร่อยมากนะครับก็เชิญได้นะครับรักร้านชื่อร้านอะไรนะฮะ ลัคกี้ชื่อร้านอะไรนะครับ
Lucky Suki ค่ะ
Lucky Suki นะครับอยู่แถวอยุธยานะครับสาขาสาขาอยุธยาเนาะหรือปทุมก็ไม่รู้
รังสิต
รังสิตเหรออ่าชิบหายนะครับอยู่รังสิตนะฮะ
เรียบร้อย
หมดไปเท่าไหร่ครับจะน็อป เฉลี่ยแล้ว
เท่าไหร่เดี๋ยวไปหาให้
อ่าได้ครับได้ครับเดี๋ยวไปหาทีนึงนะครับ อ่า
Enjoy กับ ลักกี้ชาบูครับ
ลัคกี้เลยนะ
ชาบูครับ
ลัคกี้ชาบูอะไรติดเท้าพี่นึง อะไรลงอ๋อแบตแบตแบตนึงเป็นบรรยากาศค่ำคืนนะครับของบริเวณร้าน
ตี้ดีจัดเลยตี้ถูกจัด
ลัคกี้ซุกี้นะครับในค่ำคืนนี
ที่
้
ที่มอเตอร์โชว์ซิตี้ถูกจัดเลยเนาะ
Honda City เหรอครับอ่าพูดถึงมอเตอร์โชว์นะฮะพอเรามาจากงานมอเตอร์โชว์
ใช่ คอนซ่าซิ ตี้ถูกจัดเลยครับนี่ใครหวานซูชิ
Honda City น่าสนใจมากนะครับ นะฮะซื้อสักคันไหมครับ เดี๋ยวไปขายแลมโบที่บ้านก่อนนะฮะ
ไม่ซื้อ
แล้วค่อยมาซื้อนะครับเจ้าน็อป
เป็นโบโมเดล
ได้ครับอ่ะเอามือปิดกล้องหน่อยครับผมเดี๋ยวแพนขึ้นบนฮะ